เออเอื้อย
อิหยัง
ให้ข้อยถามเจ้าแหน่
ถามอิหยังเดี๋ยวนี้
ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มานั่นเจ้าก็ขี้ร้ายจั่งซี้บ่เอื้อย
โอ๊ยเว้าอิหยังก็ได้เนาะ คันขี้ร้ายส่ำนี้ก็สิมีคนงามบ่ซั้นน่ะ
โอ้ยหาเว้าเลยเอื้อยเบิ่งดูอ้วนก็อ้วนเฮ็ดเอดเปดอยู่โอ๊ย
โอ๊ย เขาเอิ้นว่าคนน่ารักจั่งซี้น่ะ
น่ารักเป็นแบบนี้ติ
เออ
โอ้
ผัวก็รักก็แพงอยู่เดะล่ะ
อุ้ยหาเว้า เออพี่อ้าย เจ้าอยากได้เมียงามบ่พี่อ้าย
มันได้ตัวเนาะ
โอ้มันบ่ยากเดะพี่อ้ายคันเจ้าอยากได้เมียงาม เจ้าเอาเงินมา ข้อยสิพาเอื้อยข้อยไปศัลยกรรม เอามาจักสองแสนนี่ว้ายเจ้าสิเอาแบบใด อองตองเลยแหละปานว่านางสาวไทยพู้นล่ะเอื้อย อั่นพี่อ้ายเอ้ย
เฮ้ย คันจะเอาแสนสองแสนนั่น กูไปแต่งเอาผู้ใหม่สิบ่งามกว่านี้พุ่นบ่
เอ้า
แม่นความพ่ออีหลีหั้นล่ะ
ฮ้วย
โอ้ โอ
คือ้เว้าแนวนั้นวะ
เอื้อย เอื้อย
ฮ้วย
เจ้าฟังเอาโลดเทิงพ่อเทิงลูกเลย แล้วบ่ได้เข้าข้างเจ้ามีแต่ข้อยนี่เข้าข้างเจ้าเห็นบ่ซั้น
โอ
โอ้ย้
มันมีโครงการไว้ล่ะตั่วนี้เนาะ
เจ้าคิดเบิ่งเอาโลดขนาดข้อยบอกว่า สิพาเจ้าไปศัลยกรรมพู้น พี่อ้ายพู้นสิไปฟ้าแต่งเอาอีใหม่พู้นน่ะเว้ย
โอ๊ย ใหม่ก็ลองเบิ่งคันมันได้ซื้อคือเก่าเนาะ คันมันได้คือเก่าหั้นน่ะเอาโลด
ข้อยสิได้เตรียมมันอีแออีแอไว้บ่เอื้อย
โอ๊ย
เจ้าเถอะเบิ่งเอาโลดพี่อ้าย
ก็บ่แม่นอีขี้ร้ายนี่บ่เฮ็ดแนวกินให้กินหั้นน่ะ
นั่นเป็นใดบาดนี้
ยามซักผ้ายามซักผ้าก็อีขี้ร้ายนี่ล่ะซักให้ ยามอาบน้ำแล้วแล้ว เหนียวตนเหนียวตัวก็อีขี้ร้ายแหละทาแป้งให้
โอ้ย
โอ๊ย
เป็นใดน้อบัดนี้น้อ
ลองเบิ่งซั้นแหล้ว
ลูกก็บ่เข้าข้างผัวก็บ่เข้าข้างอีกเอื้อยโอ้ยข้อยก็งึดเจ้าอยู่ดอก
บ่ต้องนั่นดอก บ่ต้องบ่น้อยใจดอก เจ้าของก็มั่นใจในตัวเจ้าของอยู่แล้ว
เอ้า ก็ว่าอยู่ดอก แต่ว่าข้อยก็เห็นว่ารู้สึกพักนี้เจ้าสิอ้วนขึ้นหลายเดะเอื้อย อ้วนกะด้อกะเดี้ยแหม ข้อยว่าแม่นอั่นงูเหลือมกินหมูน้อยเฮ้ย
โอ๊ย เว้าอิหยังก็ได้เนาะ เจ้าของแฮ่งข้าวต้มมัดตั่ว
เอ้า ข้อยนั่นอยู่ดีกินดีเนาะข้อยก็อ้วนนั่นตั่ว
โอ๊ย อันนี้ก็เฒ่าแล้วก็ช่างหัวมันล่ะซั้น
อุ๊ยเฒ่าก็เฒ่าคักโพดบ่เบิ่งอันนี้ก็เปดออก อันนี้ก็เปดออก
โอ๊ย เขาเอิ้นว่า อั่น คันมันก้นเป๋ก้นเป้นี่เขาเอิ้นก้นนั่ง อั่น อั่น นั่งทรัพย์สินว่าสุขสำบาย
สุขสบายว่าซั่นเถาะ โอ้ย
ดากเป๋ดากเปดน่ะเขาเจ้าว่า ดากคนมีเงินว่าซั้น
แม่นบ่
ดากคนสบาย
เฮ้ย สิแม่นสิสบายคักเนาะอั่นยายทุ่มคนอยู่เรือนออกเขาว่าแม่น ร้อยโลพู้น
โอ๊ย ลองเบิ่งเสร็จแล้วก็สบายตั่ว อันนั้นให้ข้อยแหน่เด้อ อันนี้ให้ข้อยแหน่เด้อ บักหล้าไปเฮ็ดอันนั้นให้แม่แหน่เด้อ เฮ็ดอันนี้ให้แม่แหน่เด้อ ซี้อย่างเดียวเนาะ ไปบ่ได้
โอ้เจ้าเลยสิเป็นแบบเขาติ
ฮ้วย ก็สิจั่งซั้นตั่ว
โอ้ยรับบ่ได้เด้อข้อยบ่พาไปหาหมอเด้อคันเจ้าเป็นจั่งซั้นน่ะ รถข้อยสิพัง
โอ๊ย เว้าอิหยังก็ดาย บ่มีผู้ใดสิปล่อยให้เจ้าของ
แม่
อั่น ขี้ร้ายปานนั้นดอก
แม่นตั่วตั้งร้อยโลเนาะเขาสิบ่ว่าปานพี่บ่
ไปบ่ได้ดอก คันสิร้อยโลขาน้อยน้อยหนึ่ง
พี่อ้ายเจ้ากินข้าวไปนี่
ไอ้ว่าได้กินไม่หาหยังมากินล่ะ
โอ้ยนี่ข้อยเอา
ตำบักถั่วเด้อ
ข้อยเอากล้วยต้มมาฝาก
เอ้ามันสิบ่แค้นบ่วะ
เอ้า เจ้าก็จะกินหลายจนมันแค้นตั่วเนาะก็ลองน้ำนำตั่วพี่อ้าย หรือเจ้าอยากกินหยังซั้นน่ะ
อยากกินหยังแซ่บแซ่บบ่
เออ
เมื่อย
เมื่อยบ่ เอ้า
โอ๊ย ไปเฮ็ดอิหยังจั่งสิเมื่อย
จอดยางว่าเมื่อย เมื่อย
โอ้
เหงานอนก็เหงานอนมายางหยอดยางไง
แม่นบ่
โอ๊ย
เอ้า อั่น เหงานอนแต่เจาะย่างหยอดยางซื่อซื่อนี่นะ
เออ
บ่มีอย่างอื่นตั่ว
บ่
เฮ้ย อย่าว่าซั้นเด้อพี่อ้าย ได้ยินข่าวว่ามีอีนั่นอีนี่ไปจ๊อๆจ๊อแจ๊แถวแถวสวนเด้อ
มีดอก
เออ เออ
อืม แม่ได้ยิน
เว้าให้มันดีเดะ
มีดอกมีดอก
แม่นบ่
แหม
คันนอนก็คือนอนตื่น อั่น สวยสวยอยู่ไปกรีดยางคือสิว่าสิอยากนอนคักแท้
เลาไปแต่ตีใดล่ะเอื้อย
ว่าตีสองเดะล่ะไป
ตีสองโอ้อันนี้ก็หากะ สิบโมงเช้า เลามาเที่ยหากะมาบ่นี่เอื้อย
ไปหยอดเดะ มากินข้าวแล้วก็ไปหยอด
ทรงเลาคือรวยคักแท้เอื้อย ไปหยอดยางซื่อซื่อก็สิเมื่อยปานนั้นติ
ไปเฮ็ดแนว
มันไปเฮ็ดอย่างอื่นอยู่บ่ โอ
ถาม้เบิ่งติ พี่อ้ายไผก็ดาย
พี่อ้าย
อืม
แม่นบ่
ว่า
หั้น
คือเว้าค่อยแท้
เสียงอ่อนเสียงหวานบ่คือแล้วพี่อ้ายนี่ อุ้ย
จับ อั่น จุด จับพิรุธพิริ อันนั้นบ่ได้เดะติ
อืม
เฮ้อ
อืม เอื้อย
หยัง
เจ้าเบิ่งเด้อหั้นผัวเจ้าเป็นต่างต่างเดะเอื้อย สังเกตเบิ่งแหน่เด้อ
โอ้
แม่นหยังล่ะ
อืมไปอาบน้ำกันนะ
เบิ่งดูเอื้อย
เนาะ
อิหยังล่ะ
ตั้งแต่อันนั้นเพิ่นยังบ่เข้าข้าง
อาบน้ำกัน
เออ
พู้น
ว่าจะบอกให้ไปเลยบ่
แม่นเว้าเรื่องนี้มานั่น
ไปอาลาดเลย
เป็นลอยลอยเลยเดะพี่อ้ายน่ะเอื้อยเห็นบ่
เป็นอั่น
บ่สู้หน้าเราพร้อมเดะมื้อนี้
โอ้ผิดปกติแล้ว
เอ้า
คราวเดียวมาเว้าคราวเดียวก็จะรวยหน้ารวยหลังแล้วโอ้หรือเพิ่นย้านหมู่เหม็นขี้ยางนำเพิ่นบ่
โอ๊ย นั่นล่ะมันบ่เป็นหยังดอก เราก็เคยอยู่กับเพิ่นมาตลอด แต่ว่ามื้อนี้ผิดสังเกตเอื้อย
เออ
ปกติเลาสิเถียงว่าซั้นเดะเอื้อย มื้อนี้หั้น
โอ้ยเลา
เลา
เลาเมื่อยเลาเมื่อยมื้อนี้เลาเมื่อยเลาว่า
เมื่อยอิหยังอีพ่อเจ้าไปเล่นไฮโลอยู่อั่นสวนยางหันได้อยู่หวะ
ฮะ
นั่น เห็นบ่ มองไปเห็นพ้องเล่นไฮโลบ่
ไฮโลกับไผเขาเจ้าไปเล่นอยู่ลานยางหั่นน่ะ
โอ๊ย
โอ๊ ย
มันบ่แม่นเมื่อยญ้อนหยอดยางดอกซั้นน่ะเนาะ
เฮ้ย เจ้าบ่เห็นบ่ปากฟ้าวเบิดเอื้อยก็สิต่ำต่ำตูตูพู้นตั่ว
พอเราเล่นสูงเล่นต่ำเราเลยเมื่อย
แม่นบ่ล่ะ
โอ๊ย
เว้ย ว่าอยู่ดอกมอด พ่อมึงมื้อนี้มาผิดปกติผิดสังเกตหลายพร้อม ตั้งแต่มาดย่างเข้ามาแล้ว ปกติเลาสิถามนะแกจั่งซั้นจั่งซี้อันนี้เลาอ้อยแอ้อยคือคนใช้แรงเบิดมื้อเบิดคืนนี่บักอันนี้
คือใช้สมองนี่ติ
ว้าย เทิงแรงเทิงสมองพู้นล่ะเอื้อยเจ้าคิดเบิ่งเอาโลด
โอ้
เจ้าว่ามันแตกต่างบ่ซั้นน่ะ ต่างตาไปบ่
ว่าอยู่ว่าเอ้าเงินขายยางคือได้ส่ำนี้วะ
นั่น
นะบ่ได้แท้มันมีหม้องไปหม้องมาเนาะ
เราก็ไปกักเนาะมันก็เลยเหลือหน่อย
โอ้ย
เอ้า
ความนั้นเงินฌาปนกิจหรือว่าอั่นประกันบ่ทันได้จ่ายเดะหั้น
ก็เราเต็งนะสิเหลือเงินอยู่อันนี้เราโตด
โอ
เอ๊
ย
อ
เซียนเต็งน่ะได้ขี่รถเซียนโตดน่ะได้ย่างเขาเจ้าว่าน่ะ
บ่
อีพอแล้วเป็นเซียนโตด
ต่างเต็มเลยว่าซั้นเถาะ
อืมโตดผู้ค้าน
โอ้ย
โอ๊ยมันสิ
โอ๊ยบักอันนี้ก็
คนก็เลยได้คลานมาบัดนี้
แม่น
อู้
โอ๊ย
หาแนวมาเว้านำมึงนี่ก็ โอ๊ย บักอันนี้
คันเราเต็งน่ะเราสิได้ขี่ฮอดรถพู้นน่ะกลับบ้านมีฮอดเงิน
เออ
โอ๊ย
คันเราโตดน่ะคือคือสภาพที่เห็นน่ะย่างมาเมื่อยว่าซั่น
คลานมาติ
ไคตั่วบ่เอารถไปจำนำมาเล่นหั้น
เออ
ย้านบ่มีขี่มาหั้นแหล้ว
แต่ว่าก็แปลกอยู่ดอกมอด แม่นจั่งใดก็อย่าดอก พี่อ้ายเลาก็ดูแล อั่น ครอบครัวดีเนาะเอื้อยเนาะ
ดูแลดีครอบครัวนี้กับครอบครัวนั้นอีพ่อเลาดูแลดีเบิดล่ะ
เออ
เอ้า
ฮะ
ครอบครัวใดล่ะมอด
ข้อยเว้าอิหยังข้อยว่าครอบครัวนี้อีพ่อเลาดูแลดีข้อยว่าหั้นน่ะ
เออ
มันเว้าเป็นปริศนาเดะลูกก็ดาย
โอ้ย ข้อยบ่รู้นำเด้อเอื้อย เพราะว่า อื้อ ข้อยคนละครอบครัวแหม พี่อ้ายข้อยอยู่ดอกแต่ว่าคนละครอบครัว
โอ๊ย อั่นเว้าไปเว้ามาก็หิวข้าวแล้วแหมไปหาข้าวมากินเถาะเว้ยเนาะ
ก็จั่งว่าสิกินอิหยังกันดี ตำบักถั่วบ่เจ้าหั้น
ตำบักถั่วหั้นล่ะ
เออแม่นตำบักถั่วคือเฮ็ดมื้อวานนี่น่ะแซ่บแซ่บเฮ็ดกินอีกแหน่แม่
อือ โอ๊ยมื้อวานนี่บ่
เออ
โอ๊ยกูไปซื้อมาแต่อั่นร้านอั่นเป้ตั่ว
โอ้แต่ว่าอั่นป่นปลานี่อย่าไปซื้อมาอีกเด้อเค็มเค็มจั่งแม่นบ่แซ่บ
โอ๊ยกูอั่นกูเฮ็ดนั่นกูเฮ็ดเองตั่ว
ฮะ
เอ้า โอ้
แต่ว่า อั่น คุยคำใหญ่ใหญ่กับข้าวมันก็พอดีกินหั้นล่ะ พอดีนัวแซ่บอยู่
แม่งคือยัง
ใส่ผักหลายหลาย
รวยป้องขาดดีแท้วะ
เอ้อ กูว่ามึงสิได้กินบ่น้อน้อบัดนี้มอด อันแซ่บ
ผู้ใดอั่นผู้ใดตำแซ่บไปตำเอาเด้อบักถั่วเด้อ
บ่เอื้อยเจ้าล่ะแฮ่งเฮ็ดแซ่บเจ้าตำแซ่บคือเก่าบ่เค็มดอกเนาะมอดเนาะ
บ่
อืมอันเดี๋ยวเอื้อยข้อยสิไปอั่นเก็บบักถั่วปีมาให้เด้อ
เออ
เอาอั่นใส่บักกอกนำ
เออ
อันผงนัวหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
เออ
ตำสู่กินตำสู่กินเจ้าละตำแซ่บเฮ็ดกับข้าวแซ่บพร้อมเจ้าเด้อเอื้อยเด้อ
เอาโอ้ย
อือ
ไป ไปเอาอันหมกปลาซิวมานำแหน่เด้อมีบ่
เออเดี๋ยวสิเบิ่งดอก
เออเออเออเดี๋ยวไปตำบักถั่วมาสู่กิน เลื่อนให้ลูกบ่ไปตำ
หือ ข้อยตำบ่เป็น
เอาตำใส่ครกใส่ควักเลยสิตำบ่เป็นจั่งใดเนาะเว้อ เว้าจังได๋อั่นคือต่อห่อหมกก็บ่ได้เนาะลูกนี่เนาะเว้อไปหาตำบักถั่วมากินก่อน
เอ้า ไปเบิดละบัดทีนี้ ข้อยสิขอเงินผู้ใดไปโต๊ดไฮโลกับอีพ่อวะ